จากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ได้ออกประกาศฉบับ 2 เรื่องอากาศหนาวเย็น อย่างภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาว พื้นราบต่ำสุดอยู่ที่ 12-17 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนยอดดอยยอดภูยังหนาวถึงหนาวจัดอยู่ บางพื้นที่ยังมีน้ำค้างแข็งอยู่นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 5-14 องศาเซลเซียส ภาคกลางซึ่งก็รวมกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกด้วยอากาศยังเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศาเซลเซียส ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและห่างฝั่งบริเวณอันดามันกำลังยังค่อนข้างแรงอยู่สำหรับคลื่นค่ะ สูง 2-3 เมตร ตรงที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรอยู่เลยนะคะ เน้นย้ำก็คือเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างต้องงดออกจากฝั่ง วันนี้อีก1วัน ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ฝนประมาณ60%ของพื้นที่นะคะ กระบี่ตรังสตูล ก็ยังมีเรื่องของฝนฟ้าคะนอง